น้องคะวันนี้เมนูข้างบ้านอีกแล้วนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะวันนี้เมนูข้างบ้านอีกแล้วนะคะพี่น้องคะนะเออเนื่องจากว่าไม่ได้ไปไหนเป็นเดือนแล้วนะคะอาหารการกินก็เก็บเอาข้างบ้านบ้างนะคะซื้อแต่ปลาหน่อยนึงแล้วก็หมูค่ะพี่น้องคะวันนี้ป้าหมอไป ในป่านะคะหน่อไม้ป่านะคะพี่น้องคะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป ขุดหน่อไม้กันแต่ว่าวันนี้ขุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้ป่านะคะประเดี๋ยวเราจะต้องต้ม ต้มนี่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 ต้มใช่ก็ต้มเสร็จก็เราก็สามารถที่จะทำได้หลายอย่างก็จะเป็นแกงก็ได้นะคะพี่น้องคะลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ นะคะ อ่าเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไป กล้วยป่า บ้านป้าหมอ บ้านป้าหมอเรียกว่ากล้วยเถื่อน <laughs> กล้วยเถื่อนนะคะอันนี้ก็เอาอ่อนๆมันนะคะอ่อนๆนี่ ผัดนะคะพี่น้องคะผัดกับน้ำมันหอยอร่อยมากนะคะก็ผัดเป็นผักปกติเลยค่ะนี่เคยกินหรือเปล่าพี่น้องพี่น้องเคยกินหรือเปล่าคะนี่นะคะมีประโยชน์มากหลายเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยนะคะและก็สุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องคะ ก่อนหน้านี้ป้าหมอก็ได้ลงคลิปไปแล้ว เห็ดโคนนี่หรือเห็ดปลวกนะคะตอนนี้ก็เก็บได้แล้วสองสามดอกนะคะเอามาต้มนะคะแกงเลียง ให้กับแม่กินนะประเดี๋ยวเนี่ยนะคะอ่าวันนี้เมนูข้างบ้านนี่ ก็หลายอยู่นะนะคะพี่น้องคะนะเราก็ขยันหน่อยก็ไปหาหาเข้า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะ ประเดี๋ยวก็จะแกงคั่วมะพร้าว มะพร้าวนี่ก็ไม่แก่จัดนะคะพี่น้องนะพอที่แบบแบบยังติดแบบ เอ่อ กลางกลางระหว่างนิ่มๆนะกับแข็งๆนี่ห่างๆเนี่ย ก็เขาเรียกว่าบ้านป้าหมอนะบอกว่าคั่วมะพร้าว นะคะคั่วมะพร้าวเหมือนกับแกงกะทินั่นแหละแต่ว่าเราใส่ มะพร้าวไปเลยนะแล้วก็ใส่กับปลาย่างก็ได้นะคะใส่กับ ปลาทูนึ่งก็ได้นะคะนี่นะนี่สองสามเมนูนะประเดี๋ยวก็จะทำน้ำพริกด้วยค่ะพี่น้องค่ะนะโอเค นะคะกินด้วยกันไหมคะนะ กินด้วยกันไหมคะนะนะคะพี่น้องค่ะนะเอออันนี้